มันจะมาสอนทำปกกดติดตามนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับอันดับแรกครับให้คุณเข้า YouTube มาก่อนนะครับ แล้วก็ให้คุณค้นหาประมาณชื่อนี้นะครับ อะไรเนี่ย ขอชื่อค้นหาชื่อนี้ครับ F F อะไรนะครับ แล้วก็เข้าไปครับมันจะมีหน้าสุดนะครับ หลังจากนั้นนะคุณก็กดตรงนี้ครับแชร์ก็กดคำว่าครับก็ลิงก์ ก็กดออกครับ แล้วก็เข้ามาที่เอ่อ Google อันนี้เลยครับ
คนที่ทำข่าวให้นะ สำรวมจิตใจซะบ้างสิ แม่เองน่ะอยากจะเกาะชายข้าอย่างเดียว
ก็กดค้นหาครับ แล้วก็วางลิงก์ไปครับ กดเข้าไป
สงสัยมานานแล้ว
นะครับประมาณนี้ก็เด้งมาหน้านี้ครับ คุณก็กดตรงนี้ครับ กดทำที่พี่ต่อแล้วก็กดตรงนี้ครับ
ทำไมถึง
ตรงนี้ ลบไอ้ตรงลบต้องเริ่มลบตั้งแต่ตรงจุดออกครับ
แม่ โห
เราให้มันแล้วก็พิมพ์คำ S เข้าไปนะครับ
แก
แต่เด้งมาหน้านี้คุณก็กดเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับอันนี้ครับเว็บไซต์เดสก์ท็อปคุณก็เปิดเลยครับ นี่แล้วก็รอสักครู่ครับ
ไม่เชื่อจะลบหลู่
รอสักครู่ครับเดี๋ยวมันจะโดน
ไอ้ก็ลบหลู่อยู่ มึงถึงยัง
มาปุ๊บนะคุณก็กดดาวน์โหลดเลย โอเค มันก็จะเด้งมันแค่นี้ครับ มันก็จะเด้งมาเลยอยู่ Apple Store ครับแล้วมันก็ไม่เด้งครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ก็ได้แล้ว บ๊ายบาย